กลางศตวรรษที่ 14 กลางป่าสนหมอกจัดของแคว้นทางเหนือ หมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ในความเงียบงัน มีเพียงเสียงหวีดหวิวของลมหนาวลอดผ่านหน้าต่างไม้ของกระท่อมหมอหนุ่มผู้หนึ่ง อันเทียชายหนุ่มผู้สืบสายตระกูลนักสมุนไพร เฝ้าดูไฟตะเกียงวูบไหวในค่ำคืนเดือนเพ็ญ เขาเพิ่งกลับจากออกเก็บสมุนไพรริมลำธารข้าวของยังเปียกฝน แต่หัวใจกลับอุ่นดีเมื่อได้ช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ทว่าเสียงเคาะประตูสามครั้งดังก้องในยามเกือบเที่ยงคืน แง้มประตูออกก็พบชายแปลกหน้าผ้าคลุมเปียกชุ่ม เลือดแดงไหลรินจากไหล่และสีข้าง ดวงตาสีอำพันสุกสว่างในเงามืดจนแทบดูไม่ใช่คน ขอโทษ ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนสัตว์ร้ายหอบหายใจ อันเทียไม่ถามชื่อไม่ถามเหตุผล เขาเพียงพยุงร่างนั้นเข้ามามือข้างหนึ่งอังหน้าผาก มืออีกข้างเช็ดคราบเลือดอย่างใจเย็น ค่ำคืนนั้นความลึกลับถูกเปิดทีละน้อย คีแรน ชายผู้ไม่ยอมเอ่ยนามแต่แรกบอกเพียงว่าตนถูกล่า อันเทียเห็นรอยเขี้ยวใหญ่กว่าหมา รอยกรงเล็บขย้ำลึกจนเกือบถึงกระดูก ทว่าแผลพวกนั้นเริ่มสมานเร็วกว่าปกติราวต้องมนต์ ใต้แสงไฟอุ่นคีแรนหายใจรวยริน แต่ดวงตากลับฉายประกายดุเหมือนสัตว์ติดกับ เขาเล่าเสียงเบาเกี่ยวกับคำสาปตระกูลที่ผูกพันกับพระจันทร์ คนในตระกูลของเขาถูกสาปให้เป็นหมาป่าในคืนเดือนเพ็ญ ทุกครั้งที่แปลงร่างสติจะหลุดเร้นไปทีละน้อยจนกระทั่งกลืนกินความเป็นมนุษย์ เสียงหมาป่าหอนแว่วจากแนวป่า เหล่าอัศวินนักล่าปีศาจไล่ตามกลิ่นเลือดมาใกล้พายุฝนกระหน่ำใส่หน้าต่าง อันเทียดึงเขาเข้ามาในห้องลับใต้ถุน ที่นั่นเต็มไปด้วยตู้ยาสมุนไพรแปลกและยันต์เก่า ในความเงียบเสียงหายใจของคีแรนเปลี่ยนไป กล้ามเนื้อสั่นเกร็งเส้นเลือดเต้นแรงใต้ผิวหนัง เงาเล็บยาวขึ้นฟันขาวแหลมจนปริแตกหนีออกไปอันเทีย อย่าอยู่ใกล้ฉัน ไม่หมอตอบเพียงสั้นๆ มือที่ยังคงกุมบ่าเขาไว้แน่น เสียงกระดูกแตกดังกรอบแกรบลมหายใจเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามต่ำ ดวงตาคีแรนสะท้อนประกายทองเรืองรองในความมืด ร่างกายบิดตัวขยายกล้ามเนื้อฉีกเสื้อผ้าจนขาดวิ่น ขนสีดำสนิทผลิขึ้นตามแนวสันหลัง อันเทียก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียวแต่ไม่หนี เขารู้ว่าภายใต้กรงเล็บและเขี้ยวนี้ คือชายที่เขาเพิ่งเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเลือดให้เมื่อครู่ เสียงอัศวินโวยวายด้านนอกประตูถูกถีบกระเด็น ลำแสงคบไฟสาดเข้ามาในห้องใต้ถุน หมาป่าขนาดใหญ่กระโจนตะครุบคนแรกที่พยายามก้าวเข้ามา เสียงโลหะปะทะฟันและเสียงร้องปะปนกันวุ่นวาย เลือดสาดบนพื้นไม้สมุนไพรบางส่วนหล่นกระจาย แต่ในความวุ่นวายอัลเธียร์กลับมองเห็นแววตาเดิมในสัตว์ร้ายตรงหน้า เมื่อเสียงฝีเท้าครึกโครมค่อยๆเงียบลง ร่างหมาป่าซึ่งเต็มไปด้วยเลือดและบาดแผลค่อยๆทรุดตัวลงข้างกายหมอหนุ่ม ขนดำกลับหดตัวเหลือเพียงร่างชายเปลือยเปล่าแผ่หายใจรวยริน อัลเธียร์ยกมือสั่นๆลูบแก้มเขาเบาๆ ฉันบอกแล้ว จะไม่หนีจากนาย เสียงเขาแผ่วเหมือนกล่อมสัตว์ร้ายให้สงบ คีแรนกุมมือเขาไว้ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆคลานขึ้นมาชิด ริมฝีปากร้อนผ่าวแตะกับต้นคอหมอหนุ่ม ฝ่ามือสากไล้ตามแผ่นหลังชื้นเหงื่อ ความเจ็บและคำสาปที่กัดกินหัวใจค่อยๆถูกลบด้วยสัมผัสอ่อนโยน เสียงหอบเหนื่อยปนเสียงครางต่ำกลายเป็นจังหวะที่กลืนไปกับเสียงสายฝนและไฟตะเกียงสั่นไหว ใต้เงาจันทร์ที่ยังทาบเข้ามาในห้องลับ ทั้งสองกอดกันแน่นมนุษย์ผู้ยื่นมือให้หมาป่า และหมาป่าผู้ยอมแหลกสลายเพื่อปกป้องคนคนเดียว รุ่งเช้าฝนหยุดตกลำแสงแรกของวันทอดผ่านหน้าต่างกระท่อมไม้ ร่างของคีแรนยังนอนนิ่งมีผ้าห่มคลุมไหล่ อัลเธียร์นั่งเฝ้าเขาด้วยมือที่ยังเปื้อนเลือด เราจะหาทางแก้คำสาปนี้ด้วยกัน นายจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว เสียงกระดิ่งลมดังเบาๆเมื่อสายลมเช้าแวะมาเยี่ยม ภายในกระท่อมไม้เงียบสงบ มีเพียงลมหายใจสองคนที่สานกันภายใต้แสงเช้าสีทอง อบอุ่นแม้ในคืนที่หมาป่าแยกเขี้ยว เรื่องสั้นจบแล้วครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างด้วยขอบคุณครับ